สตรีขี้หึงแห่งลั่วหยาง ตอนที่สิบเก้า หลุมที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พิธีครบขวบปีของพระราชนัดดาพระองค์แรกของฮ่องเต้ ล้วนมีแขกสูงศักดิ์มาร่วมงาน แม้แต่ฝ่าบาทยังทรงเสด็จมา ลั่วเสวียนมีโอกาสได้สบตาองค์รัชทายาทคราหนึ่ง จึงเข้าใจว่าพระองค์เตรียมตัวมาแล้วเช่นกัน หลังจากฮ่องเต้เสด็จกลับ งานเฉลิมฉลองพลันครึกครื้นขึ้นอีกมากโข ไม่น่าเชื่อว่าสกุลเซิ่งเพิ่งจะถูกประหารไปยังไม่ถึงสองเดือน ผู้คนก็พากันลืมเลือนสตรีขี้หึงอย่างลั่วเสวียนไปสิ้นแล้ว หลายคนทำราวกับนางไม่มีตัวตน ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคม ผิดกับเฉินอินห้าว ที่ไม่ว่าจะไปทางไหนก็มีแต่คนทักทาย ลั่วเสวียนเองก็เพิ่งรู้ว่าสามีของนางเข้าได้กับทุกคน ไม่ว่าจะขุนนางจากฝ่ายใด ขณะที่นั่งชมการร่ายรำ เฉินอินห้าวหันมาบอกนางท่าทางรักใคร่ คล้ายต้องการให้คนอื่นเข้าใจว่าเขากับนางยังรักกันหวานชื่น ข้าจะไปพูดคุยกับสหายขุนนางสักครู่ เดี๋ยวข้ากลับมา เจ้าอยู่คนเดียวได้หรือไม่ ลั่วเสวียนพยักหน้าเงียบๆไม่ได้คิดจะเสแสร้งไปกับเขา รอให้เขาออกไปครู่หนึ่ง นางก็แอบสะกดรอยตามไป ก่อนหน้านี้ พวกนางหาความเชื่อมโยงของคนชั่วเหล่านี้ได้ แล้วก็จริง หากแต่ยังมีบางสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจของนางมาโดยตลอด เฉินอินห้าวราวกับรู้เส้นทางจวนองค์ชายสามเป็นอย่างดี สามารถเดินหายเข้าไปในถ้ำภูเขาจำลองโดยไม่มีใครเห็น ลั่วเสวียนไม่ได้เดินตามเขาไป แต่อ้อมไปทางด้านหลัง ก่อนจะปีนขึ้นไปบนโขดหิน แอบดูผ่านช่องทางน้ำตก และภาพที่นางเห็นก็ทำให้นางตกตะลึง จนแข็งค้างที่แท้สตรีที่เฉินอินห้าวกำลังยืนกอดจูบลูบไล้ คือพระชายาขององค์ชายสาม ไม่ใช่แค่นั้น ทั้งคู่ยังทำราวกับคู่รักที่จากกันไปนาน ผวาใส่กันราวกับตายอดตายอยาก ลั่วเสวียนแทบไม่อยากเชื่อว่าตนจะเคยรักบุรุษเช่นนี้ คิดแล้วพลันนึกสมเพชตัวเองขึ้นมา หลังจากเสร็จสม คนทั้งสองยังกอดหอมคลอเคลียกันราวกับไม่อยากจะแยกจาก ลูกเราเป็นอย่างไรบ้าง ข้าได้เห็นเขาแค่ครู่เดียวเอง เขาแข็งแรงเหมือนท่าน อินห้าว ข้าจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะ เมื่อไหร่มันจะจบเสียที ข้าอยากอยู่กับท่าน หากเมื่อครู่เห็นทั้งสองร่วมรักกัน ลั่วเสวียนว่าตกใจแล้ว มาถึงตอนนี้คงต้องเรียกว่าตระหนกสุดขีด บทสนทนาที่เพิ่งผ่านหูเมื่อครู่ ความหมายชัดเจน นางไม่จำเป็นต้องดูต่อแล้ว ลั่วเสวียนพลิกตัวกลับ เตรียมก้าวลงจากโขดหิน แต่ด้วยอารมณ์รีบร้อนทำให้ก้าวพลาด ตกลงไปในสนาม เสียงดังออกปานนั้น แน่นอนว่าคนด้านในย่อมต้องรู้ตัว พระชายารีบหลบออกไปก่อน เฉินอินห้าวเดินมาหยุดยืนข้างซะด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ลั่วเสวียนทำใจไว้แล้ว ยามที่นางลุกขึ้นมา จึงไม่มีทีท่าตื่นตระหนก เจ้าคงเห็นหมดแล้วสินะ เฉินอินห้าวถามเสียงต่ำในลำคอ ลั่วเสวียนเพียงมองเขาเงียบๆ ไม่คิดจะตอบกลับไป ร่างกายเริ่มออกอาการหนาวสั่น เห็นอย่างนั้น เฉินอินห้าวจึงยื่นมือไปให้นาง ขึ้นมาเถิด ข้าจะพาเจ้ากลับ นางวางมือลงบนฝ่ามือของเขา ยอมให้เขาดึงขึ้นมาจากน้ำเสื้อคลุมตัวนอกถูกคลุมลงมาบนไหล่ทันทีที่นางขึ้นมาถึง กลับกันเถิด เฉินอินห้าวกล่าว ก่อนจะโอบประคองภรรยาพาไปขึ้นรถม้าเขาส่งนางขึ้นไปก่อน จากนั้นหันมาสั่งคนบังคับรถม้าสองสามคำ แล้วถึงได้ตามขึ้นไป ระหว่างทั้งคู่ไม่มีใครเปล่งวาจา รถม้ากลับไม่ได้ตรงไปยังจวนเสนาบดี แต่ตรงไปยังสุสานสกุลเซิ่ง เบื้องหน้าหลุมที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร่างบอบบางของลู่เสวียนยืนโต้ลมหนาวด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก มองหลุมที่ถูกขุดเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อใดไม่มีใครทราบ แต่เพียงเท่านี้ ชิ้นส่วนที่ขาดหายไปของแผนร้ายทั้งหมดก็ต่อติดแล้ว หลุมนี้คือหลุมศพที่เตรียมไว้เพื่อนาง ก่อนที่ข้าจะตาย ข้าอยากรู้ความจริงทุกอย่าง ท่านพอจะทำให้ข้าได้หรือไม่ นางเอ่ยโดยไม่ได้หันไปมองบุรุษข้างกาย ยามนี้ เฉินอินห้าวราวกับคนที่นางไม่รู้จัก เขายืนเอามือไพล่หลัง มองตรงไปข้างหน้า ใบหน้าหล่อเหลาไม่บ่งบอกว่าอยู่ในอารมณ์ใด แต่ชัดเจนว่านี่คือตัวตนที่แท้จริง ได้ แม้แต่น้ำเสียงที่ใช้กับนาง ยังฟังดูไร้เยื่อใย การแต่งงานกับข้า เป็นแผนของท่านแต่แรกแล้วใช่หรือไม่ อีกฝ่ายพยักหน้าด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ นางผินหน้าไปมองเขาด้วยสายตาอ้อนวอน รอให้เขาอธิบาย มาถึงขั้นนี้แล้ว เชิญอินห้าวไม่จำเป็นต้องปิดบัง ข้าเป็นแค่บุตรชายพ่อค้า หากอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นใหญ่ ย่อมต้องหาคนหนุนหลัง อำนาจของบิดาเจ้าคือสิ่งที่ข้าต้องการ เรื่องนี้เป็นไปตามการคาดเดาของนาง ลู่เสวียนจึงไม่ได้แปลกใจ นางถามต่อไปว่า สตรีที่ท่านรักคือหลัวเหมยเหมยตั้งแต่แรกใช่หรือไม่ ใช่ ข้ารักนาง แต่จำต้องแต่งงานกับเจ้า คราแรกตั้งใจว่าหลังจากแต่งแล้ว จะรับนางมาเป็นอนุ แต่เจ้าเป็นคนขี้หึง ข้าจึงมิอาจทำตามใจปรารถนา ยามที่เอ่ยถึงหลัวเหมยเหมย น้ำเสียงของเขาฟังดูอ่อนโยนจนเห็นได้ชัด นางเดาถูกได้อย่างไรน่ะหรือ ก็เพราะกำไลไข่มุกที่หลัวเหมยเหมยสวมอยู่นั่นอย่างไรเล่า กำไลวงนั้น พ่อบ้านจิ้งเคยบอกว่าเป็นของสืบทอดที่ผู้นำตระกูลเฉินเอาไว้มอบแด่สตรีอันเป็นที่รักในบัญชีทรัพย์สินมีชื่อของกำไลวงนั้นอยู่ แต่ไม่รู้ว่าตัวกำไลอยู่ที่ใด พอมาเห็นบนข้อมือของหลัวเหมยเหมย นางถึงคาดเดาได้ แล้วกับพระชายาองค์ชายสาม ท่านไม่ได้รักนางหรือ ก็แค่ใช้ประโยชน์ เฉินอินห้าวเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจ รวมทั้งลู่ไห่ทั้งด้วยกระมัง เขาพยักหน้า ลู่เสวียนกล่าวต่อไปว่า ที่ท่านแซงทำตัวอ่อนโยนกับสตรีไปทั่ว ก็เพื่อให้ข้าตามหึงหวง ผู้คนจะได้พากันรังเกียจข้า ทำให้ข้าไร้มิตรสหาย ไร้คนคบหา เพื่อวันหนึ่งที่ข้าหายไป จะได้ไม่มีคนสนใจยิ่งข้าร้ายเท่าไหร่ ท่านยิ่งถูกมองเป็นคนดีมากเท่านั้น และที่ท่านไม่ยอมหย่ากับข้า ก็เพื่อใช้ความรักบังหน้าจะได้ไม่มีใครสาวมาถึงตัวท่าน ข้าเดาเช่นนี้ถูกหรือไม่ เฉินอินห้าวพยักหน้าอีกครา ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน ท่านเสแสร้งมาตลอดเลยกระมัง ข้าช่างโง่งมจริงๆ ที่รักท่านจนตามืดบอด อันที่จริง ไม่ใช่ว่าลั่วเสวียนโง่งม แต่เพราะเฉินอินห้าวฉลาดเฉลียวเกินไป เขาวางแผนจะขึ้นเป็นใหญ่ตั้งแต่อายุเพียงสิบสี่ปี ทุกย่างก้าว และทุกการกระทำของเขาล้วนอยู่ในแผนการมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เข้าหาแม่ทัพเซิ่ง แต่งงานกับลั่วเสวียน วางยาไม่ให้นางกำเนิดบุตร โปรยเสน่ห์ใส่ลูกคุณหนูมีชาติตระกูลรับนางโจเข้ามาอยู่ในจวน ลอบได้เสียกับพระชายาขององค์ชายสาม ตั้งแต่นางยังไม่แต่งงาน หลอกให้นางวางยาองค์ชายสาม เพื่อให้กำเนิดบุตรยาก จะได้มั่นใจว่าลูกในท้องของพระชายาคือบุตรของตน จากนั้นก็หลอกล่อให้ขุนนางช่อฉน กำจัดขุนนางฟัง องค์รัชทายาท เบิกทางให้องค์ชายสามขึ้นนั่งบัลลังก์ อีกทางหนึ่งก็หาสมัครพรรคพวกที่เป็นขุนนางคอยสนับสนุน และแน่นอนว่าการกำจัดแม่ทัพเซิ่ง เป็นแค่เริ่มต้น ดูเสวียนหันมามองเขาเต็มตัว แล้วท่าน พ่อข้าผิดอันใด คนสกุลเซิ่งผิดอันใด ไฉนท่านถึงต้องกำจัด เพราะหากบิดาเจ้ายังอยู่ บุตรชายของข้าคงไม่มีทางได้นั่งบัลลังก์พูดแล้ว เขาก็หันมามองนางเต็มตัวเช่นกัน ทั้งสองยืนเผชิญหน้ากันด้วยใบหน้าเฉยชาไร้อารมณ์ ราวกับไม่เคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อน ดูเสวียนถามต่อหลุมนี้ ท่านคงสั่งให้คนขุดไว้ตั้งแต่วันนั้น แสดงว่าท่านตั้งใจจะสังหารข้าอยู่แล้วใช่หรือไม่ ครั้นมาถึงคำถามนี้ เฉินอินห้าวกลับไม่อาจตอบได้ในทันที ตอนที่วางแผนกำจัดแม่ทัพเซิ่งนั้น เขาตั้งใจจะสังหารนางจริง ทว่าพอเห็นนางเปลี่ยนไป เขากลับลังเล แม้แต่ตอนนี้ก็เช่นกัน ฟู ดูเสวียนฉวยโอกาสตอนที่เขาไม่ทันระวังตัวสาดผงพิษใส่ใบหน้าหล่อเหลาทั้งน้ำตา นี่เจ้า เฉินอินห้าวสะบัดหน้าไปมา หลังจากฝุ่นสีแดงจางลงแล้ว ถึงค่อยๆลืมตาขึ้นมามองนาง ขณะที่กำลังจะยื่นมือไปคว้าลำคอระหง พลันรู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงทรุดตัวลงคุกเข่า นี่เจ้า เฉินอินห้าวมองสตรีตรงหน้าอย่างไม่อยากเชื่อสายตา นี่นางเตรียมผงพิษมาเพื่อสังหารเขาหรือ นางรู้ได้อย่างไร ดูเสวียนราวกับรู้ว่าเขากำลังคิดสิ่งใด มุมปากจึงยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเยาะ นางไม่แม้แต่จะยกมือปาดน้ำตาที่กำลังรินไหล บางคราการร้องไห้ก็หาใช่เพราะอ่อนแอเสมอไป แต่มันเป็นการระบายความอัดอั้นได้ดีที่สุด เจ้าพลาดเองที่สังหารคนตระกูลข้า เสียดายหกปีก่อนข้าไม่น่าช่วยเจ้าออกมาจากกองเพลิงเลย ไม่เช่นนั้น ครอบครัวของข้าคงไม่ตาย เจ้าพูดอะไรของเจ้า เฉินอินห้าวตวาดถาม ทว่าในใจกลับบังเกิดลางสังหรณ์บางอย่าง ข้าพูดว่าคนที่ช่วยลากเจ้าออกมาจากกองเพลิงวันนั้น คือข้า เจ้าฉลาดมาทั้งชีวิต ไม่ลองคิดทบทวนหน่อยหรือว่าหลัวเมยเมยจะเอาปัญญาที่ไหนมาช่วยเจ้า เจ้าคงรักนางเพราะเหตุนี้ใช่หรือไม่ ข้ามีอะไรจะให้เจ้าดูพูดแล้ว นางก็แบมือไปเบื้องหน้าเขา ในนั้นกลับมีทับทิมอยู่เม็ดหนึ่ง เฉินอินห้าวเห็นแล้วพลันมีสีหน้าตกตะลึง เพราะทับทิมเม็ดนั้นเป็นทับทิมหายากที่ประดับอยู่บนหัวเข็มขัดของเขาในวันที่เกิดเรื่อง เพราะอะไรเขาถึงมั่นใจน่ะหรือ ก็เพราะเหลี่ยมบนทับทิมมันเป็นสัญลักษณ์พิเศษที่เขาสั่งทำขึ้นเอง และมันยังเป็นกุญแจใช้เปิดห้องลับ คิดแล้วก็ลูบคลำทับทิมบนหัวเข็มขัด ในเมื่อเม็ดนี้ยังอยู่กับเขา เม็ดที่นางถืออยู่ก็คือเม็ดที่หายไปจากหัวเข็มขัดในวันไฟไหม้ มาถึงตอนนี้เฉินอินห้าวถึงกับพูดไม่ออก เป็นนางหรือแล้วเหมยเอ๋อเล่า ลั่วเสวียนราวกับจะรู้ความคิดของเขา จึงกล่าวเสียงเย้ยหยันว่า เด็กนั่นตลบตะแลงโกหกพกลมตั้งแต่อายุสิบขวบ จะว่านางยังจะเป็นสตรีใสซื่อบริสุทธิ์อยู่อีกหรือ เจ้านี่ช่างโง่จริงๆ แต่เจ้าไม่ต้องห่วง หลังจากเจ้าตายแล้ว ข้าจะรีบส่งนางไปหาเจ้าในเร็ววัน ให้เจ้าไปถามนางเองในนรก กริดถูกชักออกมาจากรองเท้า ลั่วเสวียนแทงมันเข้าไปกลางอกของเขาด้วยแรงทั้งหมดที่นางมี ไม่ว่าเรี่ยวแรงที่เกิดจากความแค้น ความรัก ล้วนถูกใช้ออกไปจนหมด จากนั้นนางก็ขานนำคนผู้หนึ่งเสียงเบา เอาเทียน บุรุษชุดขาวราวเทพเซียนโรยตัวลงมายืนเคียงข้างนาง ลู่เสวียนยื่นเหรียญไปให้เขาต่อหน้าเฉินอินห้าวที่ยังไม่ขาดใจ เจตนาให้อีกฝ่ายได้เห็นว่านางจะทำอะไร คำขอสุดท้าย ข้าอยากให้ท่านเป็นสามีข้า เอาเทียนรับเหรียญมาเสียบไว้ในเข็มขัดโดยไม่กล่าววาจา แม้แต่สายตาที่มองพี่ชายที่กำลังจะตายยังไร้อารมณ์ เฉินอินห้าวมีสีหน้าตกตะลึงนะนี่ พวกเจ้า ใช่ จากนี้ เขาคือเฉินอินห้าว และจะเป็นสามีคนเดียวของข้า ส่วนเจ้าตามไปรับโทษจากบิดา และคนตระกูลเซิ่งของข้าเถิด เฉินอินห้าวให้ตายอย่างไร ก็คิดไม่ถึงว่าตนเองต้องมาตกตายเช่นนี้ เขาทำอันใดพลาดไปกัน หรือว่าจะพลาดตรงที่คิดกำจัดแม่ทัพเซิ่งอย่างที่นางว่า ไม่ที่เขาพลาดเพราะรักสตรีผิดคนต่างหาก ถ้าเพียงแค่วันนั้น เขารู้ว่าเป็นนาง เขาจะไม่มีทางทำกับนางเช่นนี้ และลั่วเอ๋อค่ะข้าอัก แม้แต่คำขอโทษ เฉินอินห้าวยังไม่มีโอกาสได้พูดออกไป และที่เขาไม่รู้ก็คือ ที่เขาต้องมีจุดจบเช่นนี้ เพราะมันเป็นแผนการของนางมาตั้งแต่ต้น ถามว่านางเริ่มสงสัยเขาตั้งแต่เมื่อไหร่นะหรือ ตั้งแต่วันที่เขาแซงตีหน้าเศร้าเข้ามาปลอบประโลมนางแล้ว ท่านกลับไปเปลี่ยนชุดที่ข้าเตรียมไว้ แล้วค่อยกลับมาเถิด ข้าขอเป็นคนฝังศพเขาด้วยตัวเอง ลู่เสวียนเอ่ยกับบุรุษข้างกาย โดยไม่ละสายตาไปจากร่างไร้วิญญาณของเฉินอินห้าว เอาเทียนมองนางอยู่ครู่หนึ่ง ถึงได้ยอมจากไป หลุมศพที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดในสุสานคนสกุลเซิ่ง กลายเป็นหลุมศพไร้ชื่อ หากแต่การแก้แค้นของลู่เสวียนยังไม่สิ้นสุด ยังมีอีกหลายคนที่นางจะส่งไปเซ่นวิญญาณคนสกุลเซิ่ง โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ